คลอด
พี่ขายอย่าง
โอเคค่ะ
มันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แล้วเดินซอมบี้ที่หว่า
เดี๋ยวขอขอหมอฟังท้องสักครู่นะคะ
ดูจะว่างจริงนะ
พยาบาลเช็ดเช็ดแอลกอฮอล์สิ
ว่าไม่ใช่แต่ว่าแบบเหมือนโดนรถชนมา
แกต้องมาอยู่ตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้
ฉันเดียวเองเขาไม่เกี่ยว
ไม่มึงก็อยู่
ถ้าลีขึ้นมา
นึกถึงตอนประถมอ่ะ
เออ
ไอเด็กที่ต้องเล่นกันอย่างเงี้ย
โอ๊ย ทำใจดีๆไว้นะคะคุณแม่ทำใจดีๆไว้นะคะ
หมอกลัวค่ะ
โอ้ยเย็นค่ะ
ถ่ายแล้วส่งให้พี่ต่ายนะพี่ต่ายรออยู่
เสียว
เยอะ
เย็นมากเลยค่ะ
เยเจลเจลเจล
เย็นค่ะ
น้ำแกต้องใช้มันคล้ายๆลูกกิ้งอ่ะ
โอ๊ยเปียกไปค่ะ
หูว่าเหมือนกันเลย
โอ้ยหัวหัวลูกโป่งค่ะมีคนมีผมลูก
ผมลูกโป่ง
ผมลูกโป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอฟังแป๊บนึงนะคะ
ฟังอะไรวะฟังเพลง
หัวใจ
ใช้ใช้เกิน
เดี๋ยวที่นมก็ใช้
ไม่ใช่นมค่ะ
ตรงนี้ค่ะคุณหมอ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจะไปแย่เราถึง
โอ้ยลูกคุณนั่น ใกล้คลอดแล้วอ่ะกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
แปดเดือนอ่ะ
ไหนดูดูดูหน้าเด็กหน่อยค่ะดูเด็กดูเด็ก
แปดเดือน ไหนเนี่ย มันจะสอบจะยิงนะคะ
สีแดงค่ะ
ไม่มีตัวติ๊ด
ในในลูกฉัน
อุ้ย
ติด
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เห็นลูกค่ะสแกนสแกน
โอ้
โอ้โห
ลูกคุณเป็นผู้ชายนะคะเนี่ย
เฮ้ยฉันอยากเห็นลูกอ่ะ
เฮ้ยเราขอเป็นหน่วยจ่ายแจกยาได้ปะ
สุขภาพดีมาก
มาดูลูกเร็ว
เพชรซัน
มาดูลูกฉัน
หันหน้าจอได้ไหม
ดูลูกฉันค่ะ
เนี่ยนะคะเห็นไหมคะว่ากะโหลกเขาเต็มสมบูรณ์ดีมาก
เหลืองอ๋อยเลยลูกมึง จูแล้วคะ
แล้วก็ นี่เป็นผู้ชายเห็นจู่ไหม
เออเดี๋ยวลูกไง โอ้จูใหญ่กว่าหัวลูกอีกค่ะ
เนี่ยแหละค่ะสุขภาพดีมาก
จูจูเด็กใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราหมอจะผ่าคลอดตรงนี้เลยแล้วกัน
อ๋อ
ไอ้บ้ายังไม่เสร็จเลยไอ้ต้นน้
อะไร
เลยเหรอ
ำมึงผ่าเลยเหรอ มึงบ้าผ่าเลยวะ
ตาสาว
เฮ้ยแต่มันร้องมานี่มันจะคลอดแล้วนะไม่ได้นะ
ลูก ลูก
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่ผ่าเหรอ
เออ